เดี๋ยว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 
สบายใจสบายใจ
ทำไม ทำไมอะทำไมอะ
ยังไม่นอนเลยเนี่ย
อ๋อจะ
ทำไมอะดิ้นแต่ดิ้นใจนะเออนี่ไม่คนเมืองจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ป้าป้าลุงลุงเขากินข้าวแหละ
ฮะนี่มันคนเมืองจริงหรือเปล่าเนี่ย
เขาจะประโยชน์ทิ้งให้หมูเด้งมันกินบ้างละอืม
ฮะเป็นคนเมืองหรือเปล่าเนี่ยคนเมืองหรือคนบ้านนอกวะเออ
โชว์โชว์
ต่อหมวก
โชว์หมวก
นี่อย่าเปื้อนอย่าเปื้อนบอก
โอ้ขี้อวดเหรอวะฮะ
หลอน
อามัม
อ่ะแม้มันลูกขาเขา
ไม่ว่าใช้ห้องรู้กินข้าวกินไปยัง
ยัง
ห้าสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มัมมันก้อนนี้บ้างนี่
หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
ยายร้องเพลงไม่ได้เลยเหรอใครร้องเพลงไม่ได้เลยโยกโยกโยก
แล้วกินกับเข้ามานะฮะ
พอเป็นลูกหมูเด้งเนาะ
มีให้กินไหมนะฮะให้จุ่มจุ่มอยู่นั่นแหละลุงไม่ให้กินสักทีนะ
กี่โมงกันเนี่ย
เที่ยงสิบเก้า
ฮะ